สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับ ชื่อ channel ว่า Paisit in Lisbon ก็เพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยนะฮะก็เป็นอันนี้ก็จะเป็น episode แรกนะครับ แล้วก็ episode นี้เนี่ยก็จะจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่าขอ Schengen Visa นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเป็นอยู่ในฐานะที่เป็นคนที่เป็นคนที่ยื่นคำร้องขอวีซ่าให้น้องสาวกับคุณแม่มาเที่ยวที่ประเทศโปรตุเกสนะครับอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของ ที แอล เอส นะครับ ซึ่งคุณจะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทยนะครับ ก็จะมีลิงก์ทางเว็บไซต์ของสถานทูตจะมีลิงก์ให้เข้าไปในเว็บไซต์ของ ที แอล เอส นะครับ ซึ่งจะมีข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมทั้งภาษาโปรตุเกสด้วยนะฮะ ว่าอันแรกอันดับแรกเนี่ยคุณต้องเข้าไปดูว่าคุณจะต้องขอวีซ่าประเภทไหน ประเภทท่องเที่ยว หรือว่าเยี่ยมญาติ หรือว่าไปศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในกรณีของผมเนี่ยก็จะเป็นในกรณีของวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าคนที่จะขอวีซ่าให้มาเยี่ยมญาติเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคุณต้องเป็นเป็นประชากรคนที่นี่ แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้เป็นเป็น resident ก็คือเป็นมาพำนักอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นก็ต้องยื่นขอในแนวในในแบบของที่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวครับพอเข้าไปในเว็บไซต์นะครับเนี่ยมันก็จะมีหน้าเป็นเอกสารแบบนี้นะครับ หลังจากที่เลือกแล้วว่าคุณต้องการจะขอวีซ่าแบบไหน แล้วก็จะมีเป็นรายละเอียดแบบนี้นะให้นะครับว่าเอกสารประกอบการขอวีซ่าเนี่ยคุณต้องใช้อะไรบ้างนะครับสำหรับในกรณีของผมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่ผมจะต้องเตรียม แล้วก็ส่วนที่คนที่อยู่เมืองไทยคือน้องสาวคุณแม่ต้องเตรียมนะครับสำหรับเอกสารที่ผมต้องเตรียมนะครับก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยจะเป็นมันจะเป็นแบบฟอร์มนะครับ ชื่อว่า Termo de Responsabilidade ก็เหมือนจะเป็นเอกสารรับรองว่าคุณแม่กับน้องสาวเนี่ยจะมาพักที่ที่บ้านผมที่ลิสบอนที่โปรตุเกสเนี่ยแล้วก็ในเอกสารจะมีเป็นสองช่องว่าคุณจะรับผิดชอบเรื่องอที่พักอย่างเดียวหรือว่าคุณจะรับผิดชอบเรื่องที่พักและค่าใช้จ่ายระหว่างที่คุณแม่กับน้องสาวมาเที่ยวที่นี่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไป ก็คือหนึ่งก็จะมีเอกสารรับรองจะมาพักกับผมนะครับ แล้วก็อันที่สองเลยเนี่ยก็คือเป็นพาสปอร์ตของผมนะฮะแล้วก็วีซ่าตัวผมเองเนี่ยขอวีซ่า ดี เจ็ด นะครับหรือ ดี เซเว่น เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเพื่อที่จะมาพักมาพักรักอยู่ที่นี่ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ฟลอริดาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ โดยใช้วีซ่า ดี เจ็ด นะครับหรือ ดี เซเว่น ก็จะมีพาสปอร์ตของผมนะครับ เป็นตัวถ่ายเอกสารแล้วก็ตัววีซ่าแล้วก็บัตร resident ของที่นี่นะครับ แล้วก็ บัญชีธนาคาร ซึ่งผมจะมีบัญชีธนาคารหนึ่งหนึ่งธนาคารที่นี่ แล้วก็มีบัญชีธนาคารอีกสองธนาคารที่อเมริกา ก็จะถ่าย statement มาก็ประมาณ สาม เดือน ห้า เดือน ก็แล้วแต่นะบางคนก็เพื่อให้ความแน่ใจก็ หก เดือนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับเอกสารที่จะต้องให้ทนายเซ็นรับรองเนี่ย ก็คือจะเป็นพาสปอร์ตของผมนะครับ จะเป็นพาสปอร์ต เป็นวีซ่า ดี เจ็ด residence card แล้วก็ไอเอกสารรับรองที่พักอาศัยเนี่ยฮะ ก็คือต้องให้ทนายเขาเซ็นรับรองว่าเอกสารเนี่ยถูกต้องจริง ๆ อันนี้จะเป็นส่วนของผมนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองที่ทางบ้านที่กรุงเทพที่ที่เมืองไทยจะต้องเตรียมนะครับ ก็คือสำหรับในกรณีผมนี่ก็คือจะใช้ใบเกิดกับทะเบียนบ้านนะครับ เพราะว่าเราเป็นฝ่ายเชิญเนี่ยเขาจะต้องดูว่าเรามี connection เราเรารู้จักเรามี connection กันตรงไหน ในในกรณีผมก็คือจะเป็นพี่น้องกับคุณแม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีใบเกิดว่าเออคุณแม่ชื่อนี้ผมชื่อนี้อยู่ในใบเกิดใบแจ้งเกิดมีชื่อคุณพ่อคุณแม่อยู่อีกอันนึงก็คือทะเบียนบ้านนะครับ อีกอย่างที่สำคัญก็คือใบเปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยชื่อในพาสปอร์ตกับชื่อที่ใช้เดิมเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนเอาใบเปลี่ยนชื่อทั้งหมดที่มีเนี่ยตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยจนกระทั่งถึงชื่อสุดท้ายที่ตรงกับพาสปอร์ต เพราะฉะนั้นต้องมีใบเปลี่ยนชื่อให้ตรงกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารตรงนู้นมาด้วยสำหรับคนที่ทำงานนะครับ ก็ต้องมีจดหมายรับรองการทำงานจากบริษัทนะครับ จากนั้นก็จะเป็นรายการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือคุณจะ list มาว่าวันนี้คุณเดินทางออกจากเมืองไทยไปถึงที่ไหน มาถึงเมืองนี้เมืองลิสบอนวันที่เท่าไหร่ แล้วจะไปเที่ยวไหนบ้าง ก็จะเป็นรายการคร่าวๆนะครับจนกระทั่งถึงวันกลับไป แล้วเราก็จะบอกว่าไปไปพักที่ไหนโรงแรมอะไรทำนองนั้นนะครับ ถ้าเกิดจะเดินทางไปที่อื่นด้วยนะครับ จากนั้นก็มีตั๋วเครื่องบินนะครับ ตั๋วเครื่องบินนี่หลาย ๆ คนสงสัยนะครับ ว่าจะจองยังไงนะครับสำหรับในกรณีผมเนี่ยผมจองผ่านบริษัททัวร์นะครับ เพราะว่าการเข้าไปในเข้าการเข้าไปจองในเว็บไซต์เนี่ยมันก็ทำได้แต่ว่าระยะการจองเนี่ยจะได้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจองกับบริษัททัวร์เนี่ยก็จะอยู่ได้นานหน่อยบางบริษัทก็สามารถเก็บข้อมูลตรงนี้ได้ถึงประมาณ เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นเวลาสถานทูตเช็ค flight เดินทางเนี่ยก็ข้อมูลตรงนั้นก็ยังอยู่นะครับสำหรับในกรณีผมก็จะรู้สึกสบายใจกว่านะครับ ที่จะติดต่อกับทางบริษัททัวร์แล้วให้เขาจัดการเรื่องการตั๋วและการ book ตั๋วตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งจะเป็นการจองแบบ ใช้ภาษาง่ายๆก็เป็นการจองแบบหลอกๆก็คือเหมือนกับว่า ทางสถานทูตเขาจะต้องการเห็นว่าเราจะเดินทางวันนี้วันนี้วันนี้เท่านั้นนะฮะเราไม่จำเป็นต้องซื้อจริงๆ เพราะว่า ในกรณีที่ วีซ่าไม่ออกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีนะครับ แล้วก็หลังจากตั๋วเครื่องบินก็จะมีอันที่สำคัญก็คืออประกันสุขภาพนะครับ ซึ่งบริษัทประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมี list ขึ้นมาในเว็บไซต์ของ ที แอล เอส นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะใช้บริษัทไหนนะครับ ก็ เลือกมาบริษัทหนึ่งที่ เหมาะกับ ความต้องการของคุณนะครับ อย่างในกรณีผมนี่ก็จะ แตกต่างนิดนึง เพราะว่าคุณแม่ก็อายุมากแล้ว คุณแม่อายุ เจ็ดสิบ แล้วเนี่ย เจ็ดสิบ กว่าแล้วเนี่ย ก็จะ พอพูดถึงเรื่องอประกันสุขภาพเนี่ยก็จะหายากนิดนึง เพราะว่าบางบริษัทก็อาจจะไม่ไม่ไม่รับประกัน เพราะว่าอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยฮะ แต่ก็มีบริษัทที่ยัง รับทำรับประกันตรงนี้อยู่นะครับ ก็เลือกบริษัทที่เหมาะกับกรณีของคุณนะครับ ต่อมาก็จะเป็นบัญชีนะครับ บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ก็ เป็นบัญชีทั่วๆไปนะฮะผมว่าเขาก็จะดูที่ว่า เรามีรายรับรายจ่ายจะมากหรือน้อยผมว่าไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ว่า รายได้เราสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าเออแบบ เดือนนี้เข้ามาหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วพอแบบอีกเดือนจะเดินทางเข้ามาแบบสามแสนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะฮะก็คือ ทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาเขาเขาต้องการจะเห็นว่า กฎระเบียบเป็นแบบนี้ เอกสารข้อมูลทุกอย่างที่คุณมีเนี่ยมัน match กันหรือเปล่า ถ้า match มันก็ ทุกอย่างมันก็โอเค ก็จะเป็นแค่นั้นนะครับ มันไม่มีอะไรยุ่งยาก จะว่ายุ่งยากอาจจะเป็นยุ่งยากในการเตรียมเอกสารต่างๆ แล้วก็ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ของผมนี่ยื่นขอ หลังจากลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วทางออนไลน์เนี่ยนะครับ แล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มออกมานะครับแล้วก็ไปยื่นนะครับ แล้วก็นัดกับนัดกับทาง ที แอล เอส นะครับ ก็วันที่ไปยื่นเอกสารสัมภาษณ์ก็วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ แล้วเขาก็จะมีเป็น เป็นลิงก์เป็นอีเมลมาให้นะครับ ให้เราเช็คว่าการเดินเรื่องไปถึงไหนแล้ว ว่า เราไปสัมไปยื่นเอกสารวันนี้ แล้วก็เอกสารส่งถึงสถานทูตเป็นที่เท่าไหร่ อะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ของในกรณีผมนี่คือยื่นเอกสารที่ ที แอล เอส วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ แล้วก็ได้ ตอบรับมาว่า เอกสารส่งได้รับเอกสารส่งคืนจากสถานทูตมายัง ที แอล เอส แล้ววันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเป็นถ้าคุณเลือกบริการในการที่จะให้ ทาง ที แอล เอส เนี่ยส่ง พาสปอร์ตกลับมาที่คุณ อันนั้นก็ต้องบวกเพิ่มเวลาเข้าไปอีกว่า ทางไปรษณีย์จะใช้เวลาในการส่งเท่าไหร่นะครับ นานแค่ไหนนะฮะ หรือว่า ถ้าคุณจะเลือกไปรับเองก็ ติ๊กตรงมันจะมีเป็นในแบบฟอร์มว่าจะไปรับเอง เพราะฉะนั้นพอได้รับ การตอบรับจาก ที แอล เอส ว่าเอกสารเรียบร้อยแล้วนะให้มารับ ก็ไปรับได้นะครับ สำหรับในกรณีอื่นๆอย่างเช่น คนที่มีแฟน ที่อยู่ ในประเทศที่อยู่ในกลุ่มเชงเก้นเนี่ยนะครับ ก็เอกสาร ต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่าอย่างกรณีผมจะขอให้คุณแม่กับน้องสาวมาเขาจะ ไม่ต้องมีเอกสารที่ต้องยืนยันความสัมพันธ์ แบบนั้น หมายถึงว่าจะต้องมีจดหมายหรือมีการแชทหรืออะไรพวกนั้นนะครับ ก็คือของคนในกรณีผมก็จะเป็น ทะเบียนบ้านใบเกิดอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เอกสารส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าแต่ละกรณีก็จะมีเอกสารที่พิเศษแตกต่างกันออกไป แต่รวมๆทั้งหมดแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับ คิดว่าการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้นะฮะก็จะมีผลประโยชน์ ไม่มากไม่น้อยนะฮะก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าในแต่กรณีแต่ละเคสก็จะต่างกันไปนะครับ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือว่าติดต่อ ที แอล เอส นะครับ เพราะว่าเขาจะมีข้อมูลที่เที่ยงตรงแล้วก็และแต่ละแต่ละสถานการณ์แต่ละเคสเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป ก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์อาจจะเป็นแนวทางอาจจะ เหมือนกันหรืออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าเกิดคุณที่คิดกำลังจะขอ Schengen Visa หรือว่าอยู่ในกระบวนการ การจัดการเอกสารหรือว่า อยู่ในช่วงที่รอว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ เขียนคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ แล้วก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ขอบคุณที่ชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องนี้นะครับ episode ต่อไปผมก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องอการท่องเที่ยวแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่นะฮะไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ